สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางแตกสาม เอ้ย แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ สูตรหลักก็แตกหวยไทยไปนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สูตรนี้ 1661 สามตัวแตก ตารางแตก 116 นะคะ สูตรนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แอดคิดว่าก็คงจะปังนะคะ เพราะว่าสูตรเล่นทั้งวันนี่ มันเป็นกำลังวันของสูตรแอดนะคะ เป็นกำลังวันของสูตรแอดก็ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดจริงๆนะคะ เข้าทั้งออมทรงออมสินอะไรก็ว่าไปนะคะ เข้าทั้งสูตรหลักสูตรรองเลยนะคะ เพราะว่าสูตรรองก็ให้ 31 นะคะ ถ้ากลับหัวก็ได้ 16 เลยนะคะ ตารางก็แตกค่ะ ตารางแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สำหรับหวยไทยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสูตรนี้ก็คงจะปังค่ะ แต่ก็คือปังทุกสูตรนะคะ ตัวเด่นเนาะ ใครแปลงเลขธูปไหมเนาะ 1617 นะคะ โอ้ย 153 ตายแอดแลดค่ะ โอ้ น่าเสียดาย ตาย <laughs> ว่าแล้วมันสิตาย แต่ก็มาบนจริงๆเนาะ หนึ่ง เราทำไมไม่เอาทำเป็นตัวเด่นกันเถอะ ข้าแต่อยากดึง 53 เลยบ่ถืกนำหมู่ <laughs> ใครหมาน ใครเฮง ใครปังก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย หวยออก 16 17 นะคะ ก็ <laughs> จักสิว่าแนวใดนะ หวยนะคะทุกคน ออกได้หมดนะคะ ออกได้หมดก็ไม่ทิ้งจริงๆนะคะ ตัวเด่น สูตรสำหรับสูตรหวยไทยแอดก็จะรีบลงให้นะคะ รีบลงให้ วันไหนที่หวยไทยออกอย่าลืมมาดูสูตรนี้ทุกคน สูตรนี้ปังเข้าดีมากๆนะคะ อาจจะแบบว่า โอ้ย แต่ก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัววิ่งรูดนะคะ ตัวเด่น มาดูตัวเด่นก็ได้ก่อนตัดสินใจไปนะคะ หลายๆท่านก็คงแอบมาดูสูตรนี้เนาะ ก็แตกไปนะคะ หวยไทยนะคะ 6116 ด้วยตัวเจาะเลย แล้วก็ตารางแตก 3 ตัวนะคะ 116 หวยไทยนะคะ สำหรับหวยไทยท่าน แต่ว่าสูตรนี้มันต้องรอแอดลงตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่ามันเป็นกำลังวันต่อวันเนาะ กำลังวันต่อวัน ก็ดูไว้เป็นแนวทางค่ะ เข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ 293 ก็แตกดาวปกไปเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ แตกสามตัวไปนะคะ แตกแล้วว่าสันทุกคนว่า ร้อนกันไหมเนาะ อุ้ยแอดอากาศร้อนแอดไม่ไหวเลยค่ะ ร้อนกันมากเลยนะคะอ้าว ใครที่ไม่หมานไม่เฮงไม่ปังก็สู้หวยลาวพัฒนาต่อนะคะ คืนนี้ก็รอรับชมรับฟังแนวทางเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้หวยลาวพัฒนาออกแล้วนะคะ ลงแนวทางตาเปียกตาแฉะเลย คืนนี้ล่ะค่ะ หลังหวยลาวออกก็คงต้องรีบลงแนวทางนะคะ ทุกคนแนวทางหวยลาวเพราะว่า มันออกพรุ่งนี้เนาะอีกหนึ่งวันนะคะเรารอลุ้นกันค่ะ ใครจะ หมู่ใครจะจ๋านะคะ แอดอวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกท่าน มาดูนะคะสำหรับเล่นทั้งวันของวันศุกร์ที่ 3 นะคะ วันศุกร์ลาวเช้านะคะ เข้า เด่น 3 4 5 นะคะ 38 39 30 นะคะ 48 49 40 58 59 50 นะคะ ก็กลับ เดี๋ยวนี้เป็นไรไหมคะ รู้สึกว่า 2-3 วันวันนี้จะกลับหัว 6 ให้นะคะ ในตารางนะคะมี 3596480 นะคะ 3596480 345 340 395 390 845 840 895 890 นะคะ อันนี้เป็นแนวทาง890 เนาะเป็นแนวทาง 3 ตัวนะคะ 8 ชุดนะคะ ใครก็กลับหัวเอาค่ะ 69 นะคะ ถ้าชอบนะคะ มาดูสูตรลองเล่นทั้งวันนะคะ ถ้าสูตรหลักไปไม่ได้ก็ขยับมาเอาสูตรลองได้นะคะ ทุกคน ขออภัยนะคะ มันร้อนมากเหงื่อไหลเต็มเลยอัดคลิปนะคะ ขนาดเพิ่งปิดแอร์ไปนะนี่ 67 นะคะ ทุกคนวิ่งลูด 67 นะคะ 69 62 67 79 72 74 นะคะ 6984725 นะคะ ในตารางให้ไปที่ 6984725 นะคะ เราก็มารอลุ้นหวยลาวพัฒนากันเนาะจะออกตัวไหนเนาะใครจะโชคดีเลขธูปจะแตกไหม โอ้นี่เนาะโบราณท่านว่าเนาะทุกคนเนาะมันก็เด่นแค่เนี่ยเห็นแค่2ตัว76 76ทำไมเราไม่ซื้อ16ด้วยนะคะ16นะคะอู้เนาะ แอดก็คิดอยู่ค่ะแอดก็คิดอยู่นะคะว่า7กับ1มันตัวเดียวกันนะคะ แต่ดันไปทุ่ม135นะคะ นี่ละไม่งั้นได้เป็นซอเลยนะคะ ได้เป็นซอเนาะ อ้าว ดวงเรายังไม่มีนะคะสู้กันต่อไปนะคะทุกคน กะรวย12ล้าน สู้ๆทาเคชิ เด่นนะคะ1 2 3นะคะ1 2 3มันมีเบิ้ลนะคะแอดก็เลยให้0เบิ้ลเลยนะคะให้กัน0เบิ้ลเด่น1 2 3นะคะสูตรหลัก1 3 1 4 1 5นะคะ2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5 1 3 5 2 4 6 9นะคะ1 2 3 1 2 5 1 4 3 1 4 5 3 4 3 3 4 5 3 2 3 3 2 5ไม่ใช่เลขรถแอดจะมาแล้วบน332นะคะเดี๋ยว เล่าให้ฟังค่ะเมื่อตอนหลังหวยออกน้องงูเข้าบ้านนะคะ บ้านเลขที่739เนาะ739 มาตรงกับเลขธูปอีก 223 ลายมือแอดก็กระยุกกระยุยหน่อยนะคะทุกคน เพลียค่ะ เพลียแดด เพลียร้อน เพลีย มันร้อนนะ มันเพลียแดด นี่นะคะ เห็นมี 332 แอดก็เลยให้ 223 ไปด้วยนะคะ อันนี้งูเข้าบ้านหลังหวยออกอะค่ะ งูมาเข้าบ้านนะคะ บ้านเลขที่แอด 739 เนาะ 739 ค่ะทุกคน บ้านเลขที่แอดก็กลับหัวให้ไป 736 ด้วยนะคะ 739 736 นะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ มาดูเลขชุดนะคะ เลขชุดเราก็ให้ไปที่ 13 14 15 16 นะคะ 23 24 25 26 นะคะ 33 34 35 36 43 44 45 46 49 นะคะ ตัวเลขชุดนี้จะให้ 16 หางนะคะ โอ้ เลขชุดก็เข้าหวยไทยอีกเนาะ เดี๋ยวแอดกินน้ำอุ่นก่อน ต้องพักกินน้ำแข็งแล้วนะคะ ไม่หายสักที รักษาสุขภาพตัวเองก่อน โอ้ย ระวังเด้อทุกคน แอดไข้แดดกลับแล้วค่ะ เพราะว่าออกไปข้างนอกมาค่ะ แล้วพอกลับมาถึงบ้านมาโดนแอร์ มันก็เลยแบบ อากาศ สภาพร่างกายปรับอากาศอะไรนะ เขาเรียกว่า ร่างกายปรับไม่ทัน ก็คงจะอย่างนี้แหละค่ะ บ่เซาจักเทื่อแอดก็ได้ กินแต่น้ำเย็น แล้วก็มักไปตากแดดตะหน่อยตะหน่อยอยู่ ฮ้อนฮ้อนค่ะ รักษาสุขภาพกัน <laughs> ทุกคนบอกมีแต่คนแข็งแรง แอดมีแต่เจ้าละบ่เซาจักเทื่อว่าซั่น ไอค่ะ กินยาแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ดีขึ้นก็จะเป็นไข้อะไรไม่มีแล้วค่ะ แต่ว่าไอค่ะ กำลังชงยาที่ FC ท่านให้มากินเนาะ ชง <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ทุกท่านน่ะ โชคดีแตกสามตัวตรงเด้อทุกคนเด้อ หยิบจับตัวไหนก็ขอให้ปัง หยิบจับตัวไหนก็ขอให้หมานนะคะ สวัสดีค่ะ